สวัสดีค่ะ พบกับรัญญาพายิ้มช่วงกระแสบันเทิง อัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้รัญญาจะมาอัปเดตคิวงานของฟอร์ม ชลพิพรรธน์ เทศกาลสงกรานต์วันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานวัดแก้ว จรัญสนิทวงศ์ สามสิบห้า ตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร ขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นต้นไป พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่สะดวกหรืออยู่ใกล้ ไปส่งกำลังใจให้น้องฟอร์มกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะคะ ขอให้ทุกๆท่าน โชคดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ